I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Don't stare, 'cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you
Prepare to engage.
อืมทีมมันนาคอสเอาแข่งมานะ
จริงๆแล้วก็แค่
นาคอ
อืม
นาคอจะเข้มป่าวะ
เอ้ยอารัมแม่งเวท
เออสกัดสายเลือดเต็มที่เลยเนี่ยปล่อยขนาดนี้
เจ็บไหมล่ะลำอะเจ็บไหมล่ะลำอะเอาดิ
เอ้ย
เอาดิ
ตายไหมน่ะ
ทำไมมันดูดเลือดไอ้ก่อนวะ
มันกดฮิวป่ะ
ตอนถอยเอ๊ะ
มันเอาฮิวมามันเอาฮิวมาอารัมอ่ะ อารัมเอาฮิวมานะ
มันไม่มีสมาธิเล่นไอ้ก่อนอะ ถ้ามึงดูตอนมันคุยโทรศัพท์เนี่ยมันเล่นไม่ได้เลยนะมึงสังเกตดี
ไม่เราไม่ได้คุยกันเลยเหรอว่าจะเข้าจะออกจะจับจะไม่จะไม่จับอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไอ้ช็อตกลางอ่ะมันเห็นเห็นมันเป็นดัก
ตอนที่
งงอยู่
โอ้ยเน็ต
เอ้าวีเลสดักด้วย
เฮ้ยวีล่ามาไม่เอาไม่เอา
เป็นอะไรเนี่ย
เออวีเลสโอเค
ไม่เอาไม่เอา
อ้าวทำไมกิวก่อนจะตาย
โอ้โห เออวิ่งเลือดดิ
เฮ้ยไม่เขาจบแล้วเขาจบแล้ว
อ่า
โอ้ย แม่งเลย
โอ้ยแล้วโอ้ย
เอาเอาเอาก่อนเล็ก
คิดไม่ออกเลย
ไม่น่าโดดเลยไม่น่าโดดเข้าไปหรอก
เอ้ยกลับเลยก็ได้กลับเลยก็ได้รีรีรีเลยเลือดน้อย
โดดอะไรก็เห็นไอ้กรแข็งล่าได้นะ
ใครป่าวะนาคอส
มันจบพอดีไง
นาคอสมันมาจบบนแล้ว
นาคอสจบพอดี เราลืมคิดอะไรไปหมดแล้วว่าสมองเราล้าแล้วว่าเราเล่นมา
อื มเจ็บนะ
<laughs> เราไม่รอบคอบแล้ว
เอ้ยเอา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 โอ้โหมัน flicker อีก
เฮ้ยมันมีจับ โอ้ อื
อืมจะตายอยู่แล้ววะ
มใครมาปิดบนได้ไหมเนี่ย
ตีไปได้นะนาคอสจะตายวะ
สกัดอยู่ไหนสกัดอยู่บนนู่น
แวนก็จะตายดูเลือดดิ
วีล่าเลือดเต็มเลยเนี่ย
ไม่แต่แวนน้อยนะ
อยู่ อยู่ในพุ่มเนี่ย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง fight ดีกว่าลิงมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ต้นเกมอะเดี๋ยวไปโยนอีก
ข้างบนรอข้างบนรอ
นาคอสมันมาจบบนสองทีแล้วนะตอนนั้น
อุ้ยเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาวนตีไหม
โอ้โห
เนี่ยพี่มานะ
มาแต่นี่โลกันหมดแล้ว
เอ้ยนี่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 ไอ้ไอ้นาคอสอยู่เนี่ยมันน่าจะมาเอาเลสนะหรือว่ามันจะมาเอาตัวเล็กเนี่ยเนี่ยข้างหน้าพี่เนี่ย
มันลงไปล่างว่ะเหมือนจะลงไปล่างแล้ว
ไหม ถ้าลงล่างเราตัดเลสไหมล่ะ
เหมือน ตัดไหมล่ะ
ตัดเลย
เหมือนแม่งลงไปเอาล่างแม่งเหมือนมันไปเอาแดงเราอะ
มาแล้วก็เอาแดงมันทั้งนั้นอ่ะเอาเอาทุกหมดเอาเอาหมดเอาหมดเอาให้หมด
หายแล้ว อยากได้แดงอีกโทษทีว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยไปเอาแดงไป
นาคอส
นี่ไงนาคอสนาคอส
เอาแดงเดี๋ยวที่ไปคุมให้
นาคอสไม่มีเลสนาคอสไม่มีเลสแสดงว่ามันไม่ได้ตัดมันไม่ได้เข้าไปเอาบูมาเมื่อกี้เนี่ยมันหมดแต่ไฟบนไง
คอสนาคอส ยังแม่ง
ไม่เป็นไรยังไม่ห้านาทีเลยป้อมยังไม่แตกหรอก
ออกออกออกไอเกมไอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อือหือแล้วไปโดนวีล่าเป่า
เฮ้ยโดนอะไรวะ เฮ้ยทำไมมันไม่เห็น skill อะ
สกัดหายไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ยตอนมันเป่าตอนมันเป่าไม่เห็น skill เลยนะ
มีไหมสกัด
มีปิดป้อมอยู่นะ
เกมปิดเลยครั้งแรกอะมันจับกูแน่
อืมมันมันมันเข้าไวออกไวอย่างวะสกัด
โอ้ธรรมดาเลย
แตกไปเลยเฮียแตกไปเลยลำเอ้า
โอ้โหไม่แตกแม่งมาแทงกันว่ะผัดกันแทงว่ะ โอ้โดนดักว่ะ
มีเลสหน้าเล่นเลย เอาแม่งลำ
ถ้าสกัดเดิน
วีล่านะอยู่ข้างหลังอะ
แม่ง รู้ว่ามันเกี่ยว
เบาหน่อยเบาหน่อยข้างบนน่ะ
โอ้โห
โอ้โห
Shut down.
แตกวะ
โอ้โหเจอจับเจอจับ
You have defeated an enemy.
โอ้โหเจอจับ
เฮ้ย
You have been defeated.
ทั้งมังกรสตันทั้งเจอจับ
ตัว
An enemy has been defeated.
เอ้ยนาคอส
เมื่อกี้ทุบคีไม่ออกอะนาคอสไม่ตายเมื่อกี้เนี่ย
นาคอสรอดใช่ไหมไฟเมื่อกี้
นาคอสรอดพี่จะพี่ทุบแล้วแต่ว่าไม่ตายเลือดเหลือแบบ ยิงตีธรรมดาทีเดียวอะตาย
โอ้โหเพื่อนกูโดน
โอ้โห อ่า
เด็กที่คิวเหรอ
คนละทีเออเดี๋ยวคิ้วตายเลย
ไม่ใช่ เออมันเอาพิกเกอร์มาไปที
มันเอา flicker มาน่าน่าจะเจอหมัดสุดท้าย
บน เออน่าจะเจอแม่งเลื่อนเหลือหน่อยเดียว ไลฟ์
เอาเจอสามประสานเลยชอบไปเห็นมึง สามประสานที่ดีที่สุดในเซิร์ฟ
อ๋อโดนก่อไฟมัน มาขอ
ก่อนไล่เลยก่อน
ตันละตันละ
An enemy has been defeated.
เนี่ยถ้าถ้าถ้าสมมติได้คุยอ่ะข้างบนเล่นง่ายมากเลย พอไม่ได้คุย
โอ้ยไม่ตายอีก
มีคนมาเอากลาง
อ่าเมื่อกี้นาคอสกดกดแข่งไปแล้วนะนาคอสกดแข่งไปแล้ว
โอเค
เฮ้ยพี่ต้องกันล่างว่ะเพราะว่า เพื่อนเรากลับ เพราะมันหกนาทีแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวรอดิมันจะเข้ามาไหมลองลองลองดูดิมันจะเข้ามาไหม
อันติไม่มีนะ
ไม่เข้าว่ะ
แล้วกลับมาต่อยป้อมเลย
มันไล่ก่อน
วาร์ปเลยไกลเกิน
เฮ้ยนาคอสอยู่ไหนนาคอสอยู่ไหนเล่นกันนะ
ให้เอาก่อนเล็กก็ได้ ก่อนเล็กก่อนเล็กก่อนเล็ก พี่ไม่มีพีพีไม่มีบูนะ
มันมากลางสักตัว
บนสามบนสามตัวบนสามตัว วีล่าอยู่ในพุ่ม
โอ้โหแตกไปเนี่ยบน
นาคอสอยู่กลาง
โอ้โห
มันโถมแล้ววะโอ๊ตไม่ปิดป้อมนะ
กลับมาถึง
มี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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยก็ต้องยิงว่ะโอ๊ตโทษวะ
กูกลับละ
แวนตายไหมเอาแวนไปไหนวะ
ไป นาคอสไปนาคอสไป
เฮ้ยได้สองไงวะ ไม่คุ้มเลยสิบสิบ
พี่ออกนะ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 
ธนาครยก นาคอสนั่น เอายังไงกับมันดีวะ กลับบ้าน
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โหเฮียแม่งหนาเกิน
จะดูมันขึ้นของดินี่แหละไอตัวปัญหาท้ายเกมเนี่ยไอตัวนี้แหละคอยดู สลับไปบนให้หน่อยเดี๋ยวฝากบนคนหนึ่งดิ บนคนหนึ่งดิบนคนหนึ่งด่วนๆเลย เลิกไฟแล้วไปบน
สวย
เอ
คนหนึ่งคนหนึ่งด่วนๆเลย
อไวโอวิ่งล่างถึงเลยอ่ะ เจเจอย่าไปบนเลย
ไม่นี่นี่ไม่ใช่มันมันห้านาทีนะไปทุนนี่ว่านี่มาล่างได้กว่าไปบนมันโดนกันไง
พี่ระวังนาคอส
โอ้โห
ไม่มีอันติไม่มีอันติ
เหี้ย
ไม่มีอันติถอยก่อนถอยก่อน
อื้อหือนาคอก็เกือบตาย พี่รอมันโผล่มาตัดคลิป
พี่ นี่เนี่ยพี่มีทั้งหายตัวทั้งอะไร
อ่ะตัดไปเลยพี่ ล้างแค้นให้หน่อยเพื่อน
เอ้าไปไปตีคลิป
เฮ้ยผีกระโดดคลิป ตันเออ
ไม่ไม่พี่พี่พี่กดตีคนนะมันเป็นเข้าคีปเฉยเลยแสดงว่าเป็นอาจจะเป็นนาคอสตอนที่มันสไลด์พอดีอะ
โอ้ ตายครับ ถ้ามีบัฟแดงไม่รู้นาคอมีบัฟแดงเปล่าอย่างนี้ไม่ได้สังเกตพี่ตายเลยนะถ้ามีเหมือนกัน
เออ น่าจะไม่มีเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่ามันมันมันมาลงล่างไงน่าจะยังน่าจะแดงหมด
เอ๊ะกำลังจะได้ป้อมอยู่ เจ้านาคอสบ้า
งงเลยเมื่อกี้เนี่ยกดกดตีอันนี้ไปตีคีปเฉย
เออ
ถ้าพี่ตายอย่างนี้ฟิวเลยนะ
โอ้โหเมตตายไปเนี่ยเกือบตาย
เออ
ถอยกัน
เออ
เฮ้ยวีล่าวีล่าดักดักก่อนดักก่อน เฮ้ยนี่นาคอสอยู่นี่นะนาคอสอยู่นี่นะ
บอส
สกัดจ่านี้ค่าทำไม
พีพีพีเอาได้อะตัวหนึ่งอะ
เคลียร์กลางคนนึงเนี่ย วีลาอยู่บนนะ
นาคอสนา นาคอสจะตายนาคอสจะตายนาคอสจะตายนานาคอสนาคอสกลับนาคอสกลับเล่นได้เล่นได้ สกัด
พี่ไอ้นั่นเข้ากลางแล้วสกัดขวาขวาระวังขวา
สกัดไปปิดสกัดไปปิด
โอ้ยพี่แรงแล้วพี่ฟาดสองทีเกินครึ่งหลอดอีกตอนเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่ดักวีล่าก่อน
โอ้โหเหี้ย
มันน่าจะไปนะน่าน่า
กลับบ้านไปเวย
เยอะเยอะเยอะล่างเยอะล่างเยอะ วีล่าลง
ใครจะแข่งให้กูทันวะเนี่ย
เฮ้ยมันสลับสกัดไปเล่นบนวะ
สกัดกลับบ้าน
สกัดอยู่บน
อ้าวไม่กลับนี่หว่า
ยึดป้อมนั่น
เฮ้ยพี่มานะเข้าเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย โอ้แรงแล้วมามึงมา เฮ้ยแทงแทงป้อมแทงป้อมแทงคีบแทงคีบแทงคีบ
วีล่าแตกไว ผมจะตายวะแต่ผมโดนปิดวะผมกลับนะ
แรงแล้วพี่แรงแล้วพี่แรงแล้วพี่แรงแล้ว
นาคอสไปปิดหลังอะเอาแข็งโอ้โหมือมันไวจังวะ
เดี๋ยวพี่กันกลางนะ
โอ้ยโอ้เอาเรื่องวะเพื่อน
ตอนนี้พี่แรงแล้วทุบตายห่าหมดอะตอนเนี้ย
จัดไป โอ๊ตยื้อทำไมล่ะหำ
มาจริง
เพื่ออะไรกันมึง โอ๊ตวิ่งมาหากูดิ
มามามาเล่นได้แล้ว เอาดังไหม เลยเอาป้อม
เอาป้อมก่อน โอ๊ตกดปิดป้อมอ่ะ
ตีตรง
อืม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 
อยากดักว่ะเผื่อเผื่อมีใครแหลม
เอาดาร์กป่ะเอาดาร์กป่ะเอาดาร์กป่ะ จะดักเหรอ
พี่ว่าไม่ได้วะเดี๋ยวเอาลำมาไปเถอะเอาดักดีกว่าเสียเวลายืนไปไม่ได้เลย
บนนะ
เอ้าเชี่ยเป็นกูแทงได้ไงเนี่ย มันยิงก่อน เอ้าฟุกจังวะ
อาลัม
สกัดอยู่บนนะเมื่อกี้เมื่อกี้
เอ้ยนาคอสนาคอสตรงนั้นไอ้ปิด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 เลยอย่างนี้
เฮ้ยนาคอส
พอ
นาคอสแหลมเหรอแหลมเหรอมัน
ปิดแล้วก็เล่นบนเลยก็ได้ปิดเลยปิดแล้วก็เล่นบน
มันน่าจะมาเลนนี้น่าจะมาเลนนี้น่าจะมาทางนี้
เฮ้ยนี่วิลล่าวิลล่าเห็นไหม
โดนปิดโดนปิดสกัดมาสกัดมาหลังหลังกับเราด้วย
ออกแล้วออกแล้วออกหมดเลยมันออกมันมันกลับหมดเลย แล้วเอามังกรต่อเลยดิทั้งนั้นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสกัดสกัด
สกัดโดนอยู่
อืมไม่ถึงเอ้ยเอ้ยสกัดมันจะสวนวะมัน
ขวาโดนตันนะ
มันจะสวนวะมันจะสวนวะ
มาจะเล่นก็เล่นแล้วปล่อยมังกรทิ้งไปแล้ว
ล่าง
ไปทุนโดนยำวะเฮ้ย
เย้ยอันสี่ก็มีโอ้
ไปล่างคนหนึ่งได้ปะ พี่ไปตีนาคอสแล้วกันเดี๋ยวไปไป
ไม่ใช่แล้วรีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดัก
เลี้ยงมังกรพวกเรา
ปล่อยปล่อยมังกรไว้
พี่ดักพี่
ไปเล่น
บนเนี่ย
ดักพี่ดัก
กับมังกร
ปัญหาเนี่ย
พี่ดัก
เราต้องมาเล่นบนมันน่ะ
บนสองบนสองแวนแวนแวน
มามาเล่นเล่นบนน่ะ
มันไม่มาว่ะ
เอ้าไอ้เฮียจับกูอีก
เอ้าแม่งเปิดดวงตาอีก
เฮ้ยมันล้างเหรอ
เออ
เฮ้ยบนมันเห็นนะว่าพี่อยู่ล่างอ่ะมันรู้นะว่าพี่อยู่ล่างตอนเนี้ย บนบนบนห้าบนห้าบนห้า บนห้านะ
อื้อหือไอ้เฮียแล้ว
รอดยากว่ะ
ทิ้งปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
กลับเลย
โอ้โห โอ้ไม่เอาเรื่องไว้ให้รอส่วนวีล่าดิได้ไหมสกัดเอาได้นะ
แตกแตกแตกวิล่าแตกนะ
สวยครับสวย ตอนนี้สวยจัดเลยประหยัดไฟเลยวันเดอร์แม่งพลังจัดเลย
ประจัดประหยัดไฟเลย
เฮลิคเตอร์กูไม่รอดเลย
วันเดอร์ยืนประมาณห้าปีอะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ถึงเจ็ดปีแล้วถ้าประยุทธ์นะ
อืมเป็นวิกเตอร์ก็ตาย
ไม่มีบูอะ
อยากลองกับนาคอสว่ะอยากโดนนาคอสว่ะ
เอาบูก่อนพี่ขอบูก่อน
นี่ยังโดนไม่ได้ดู ไปเล่นบอลต่อ
นาคอสมันวิบวับวิบวับทำเป็นทรงแยกดันนะพูดถึงอะ
แต่มันยังดันไม่ได้เลนเราสวย
มันดันไม่ได้หรอกเพราะเราแข่งเป๊กเป๊กเป๊กเลยเนี่ย อืมพานิดถึงนะหัวแตก
เฮ้ยเพื่อนเราจะแตกไหม
กลางเล่นกลางได้
พี่ฟาดนาคอสสองทีตายเลยอะ
ดูดิดูดิ
อุ้ย โอ้โหยิงแรงอยู่
ดูด
เฮ้ย
ิดูดิ อืมเพื่อนกูจับไม่โดนนะ
อ่าดาร์กจะเกิดอีกสามสิบวิ
ไอจังหวะที่มึงขึ้นไปข้างหน้าจะไปยิงมันไอ้มันจะฟิกสวนในอารัมอะ
ตอนเนี้ยของของของพี่ตันแล้วอะ
ไม่หรอกไม่กล้าหรอกมันเห็นพวกมึงพวกมึงอยู่นะ
นาคอสพี่ฟาดสองทีตายอะตอนเนี้ย
อาจจะต้องออกเพราะว่าช็อตเนี้ยเราอยู่แยกกันว่ะไอกรไม่อยู่เนี่ย
เออ
ไม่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 เราเราไม่ไม่ถูกไม่ถูกเล่น
ถ้ามันเดินมาในโถมมานี่ไม่ไหวอะ
dark เราเล่น dark
บอลบน
เอาไหมเอาเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดแม่งเลยไหม ไม่ได้ไม่ได้เราไม่ได้เราหมดแล้วหมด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 
มันจะแตกอยู่แล้วอ่ะดูดิ
โอ้ยจะแตกไอ้เนี่ย
อ่า พี่ไม่ได้ออกมุลาไงพี่ตีไม่เข้าเอา dark เลยก็ dark เลย
โหนี่
มามามา
นี่นี่ได้ทุกอย่างเลยพี่ตอนนี้ถ้าได้ฟรีนะ ไปขึ้นต่อเกิดก่อนดีกว่า
พี่เอา อะไรนะเอาโบเคนไว้ตีแบบพวก carry พวกดาร์คคอร์สอย่างเดียวเลย พี่ว่ากิวกอดดันบนยาวเลยดีกว่าเดี๋ยวที่เหลือเล่นเอง
ได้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 
เฮ้ยเฮ้ยอารามอารามจับไปแล้ว
เฮ้ยวีล่าวีล่าวีล่าตายเอ้าไม่ตายอีกเหลือเหลือเหลือทีเดียววีล่าวีล่าทีเดียว
ตายตายตายนี่ซูมไปแล้วนี่ซูมไปแล้วขอ triple kill ได้ไหมเฮ้ย
นะ
เฮ้ยกลางว่ะเพื่อน
แวนตายแวนตายแวนตาย
ไปไปเราดันเลย
นาคอจะตายอยู่แล้วนะ
บอสจะตายแล้วนะ
โอ้โหนาคอสโดนสองดอกเกือบตาย
รอกันพี่นาคอสมาแน่ วัน
พี่ว่ามันน่าจะไปกันวะน่ามันน่าจะ
ทู
warp ไหม
ไม่เลย
เอาเอาเลยเอาเลยมันน่าจะ
น่าจะวาร์ป
warp แล้ว warp แล้ว <laughs> เจ็บนะนะ เราไม่ได้ทำเลนมาเลยเนาะ เข้าเลยนะเข้าเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยพอพอออกไหมออกไหมหรือยังไง
จบเลยจบเลยจบเลย
มันเกิดหมดแล้วนะมันเกิดหมดแล้วนะออกไหม
ไม่ได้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 
เกือบแล้ว
เอ้ยไปเอามังกรดีกว่าไปเอามังกรเอามังกรเอามังกร
เล่นบนเล่นบนเล่นบน
เอามังกรดีกว่าเอามังกรดีกว่า
เฮ้ย
พอได้ได้ได้
ปล่อยแล้วปล่อยไปแล้ว
เอ้ยดักได้ไหม
เดี๋ยวไปทำล่างนะ
แต่ว่ามังกรเรา
ดักได้ไหม ไม่ได้ละมันเปิดตาละ
เอาไปเลยมึนๆเลยมันต้องกันกลาง
มันเข้ามันไม่กล้าเข้าหรอกตัว
นาคอสมา
เกมเกมเกมเก็บเลยเกมเก็บเลยเก็บเลย carry ถือเลย ยังไงพี่ตายก็ให้ carry อยู่ยืนอยู่ก็พอ อืม
มันจะไปหาไปทูนปะวะ ไปหาไปทูนจริงด้วยเฮ้ย
ไปดิ โอ้ไปทุนโดนจับวะ
An ally has been
โอ้โหพลังจัดเลยเฮีย
มันน่าจะโดนขนาด
เอ้า
พี่ปิดหลังนะพี่ปิดหลังนะพี่ปิดหลังนะ
โอ้โหแวนแวนฟรีแวนฟรีไอเกมเกมดูหลังดิ
An ally has been defeated.
สวย
วิล่าอยู่ไหนวะไม่เห็นวิล่าวะ
วีล่าอยู่ในพุ่มในพุ่มในพุ่มป่า
ไม่กล้าเข้าวะ
อ๋องั้นงั้นงั้นก็ดันเลนถ้างั้นนะมันกลับบ้านแล้วล่ะ
Double kill. Legendary.
มันอยู่พุ่มตรงที่กอนติ๊กอะ
งั้นกูเห็นแต่กูไม่กล้าเข้ากูก็มีไข่แหละแต่กูไม่กล้าเข้า
เนี่ยพี่ดูอยู่พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่รอซ้อนอยู่
มีนาคอสกับวีล่าระวังด้วยแล้วกัน
โอ้ชัวร์ดีกว่า
อ่า
นี่ไงมันไม่อยู่แล้ว
เกมพี่เอาพี่พี่เข้าได้นะพี่เอาได้นะวิล่า
อุ้ย
มามามีเกาะเกิดมีเกาะเกิด
เหี้ยแล้ว
โอ้ตาย
เย่
ได้ไหมได้ไหม
Your team has
โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุ้ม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 อยู่คุ้มอยู่เพราะว่า นี่ เฮ้ยมันมีเกิดนะ
ออกเลยออกเลยออกเลย
แตกไปดิโอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ป้อมล่างแล้วเหลือแค่ป้อมเดียวเองได้สามทาง
แหมเอาเพียววะ
เพราะว่ามันตอนนี้เราขึ้นบ้านยากแล้วอะของมันตันกันหมดแล้วตอนนี้ของมันก็ตันแล้ว
กลัวมากเลยตอนนี้โปรไฟล์ตอนมันอะไรมันก็เกิดได้หมดอะ
ใช่มัน late game แล้วอะ
ไปทุนตีดาร์กอยู่คนเดียวแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งบวก
อืม สกัด
เด้งหน่อยก็ได้
ไอ้ไม่ปิดไปจูนอีกแล้ว
เฮ้ยออกนะไม่ต้องไม่ต้อง fight ไม่ต้อง fight
ปล่อยบนเลยก็ได้ไปทุนนะ
เฮ้ยสกัดอยู่เนี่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 ย
ได้เหรอคนเดียว
ไม่ถึง
ลองใช่ไหม มันโคตรแข็งเลยนะบอกนะดีจะให้มันกำหมัดนะ
โอ้โห ไม่ไหวว่ะ
ตีแข็งผิดจังหวะ
Your tower has been destroyed.
โอ้ยเฮีย
เมื่อกี้พี่รับ damage สกัดไปแปดเก้าพันนะ
เฮ้ย ไปทูนเนียนไปเลยไปทูน
เอาใหม่เอาใหม่
เพื่อนโดน
ไม่ไม่คิดว่าจะซื้อจะสู้ไม่ได้อาจจะเป็นเพราะว่า
ล่าง ไปทูนไปแทงป้อมเลยไปทูนเข้าตีป้อมเลย
อาจจะเป็นเพราะพี่ออกบล็อกเคนด้วยแหละเพราะว่าสกัดมันออกเกาะเยอะไงถ้าออกมูลาน่าน่าจะสู้ได้
ตัวไปทูนมันนี้ได้เนี่ยมันมันมันดูดเลือดป้อมได้มันตีตุ๊บตุ๊บตุ๊บตีแบบไม่ต้องมีคลิปอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ได้ได้ได้สู้นาคอสได้ตัวกิวกอดอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยตายกูเกมเกมมายิงวีล่าหน่อยเกม
สู้ได้สู้ได้หันหันสู้
ตันไปแล้ว
โอ้โดนตันก่อนเชี่ย เฮ้ยเวลาเกิด
เออตายสี่แล้วใจ
อื
ไอ้เหี้ยเอ้ยรูดอันติไม่ออกเลยไอ้กรยืนอันติด้วย
ม กิวกอดกิวกอดเปลี่ยนเปลี่ยนดาบแดงเป็นเป็นอ่า ไอฮิวกะเอดอะไอขวานที่มันตีแล้วฟโลอะ เพราะว่า
อ๋อ
ดา damage
ได้ได้
damage มันเยอะแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยโดนว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะมาลักไก่หน่อย
มึงวิ่งมาไหมน่ะมึงไม่เคลียร์มาคลิปมาด้วยกันนะ
ไม่กูจะไปลักไก่ยิงสองทีไง
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหเลือดมันยังเยอะอยู่เลยป้อมอ่ะ
เฮ้ยต้อง
เออโดนสองทีก็แตก
ต้องช่วยวะต้องช่วยเพื่อนวะ
โง่จัง มันใจ
สวยสวย
โทษทีว่ะเหมือนมันจะแพ้เชื่อกูตลอดเลยเหี้ย
เฮ้ย เอามังกรมังกรมังกร ทันอยู่มันตายสี่
ทำภารกิจอะไรไปทุนบนน่ะ ดูดเลือดตรวจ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 สองทีก็แตก
กิวกอดแยกดันได้เลยเพราะว่าไอ้นาคอสมันสู้ไม่ได้ โอ้ตีมังกรตีตายแล้วมั้งนี่ เอาไม่ไหววะตีไม่ไหววะ
มานี่มานี่มาเอามามา
พี่ไม่ได้แล้วพี่โลแล้วพี่โลแล้ว
โอ้ เฮ้ยมันได้ไข่
เอ้ยเอาเก็บไข่เก็บไข่โอ๊ตยืนยืนยืนแช่เลย
ไม่ไปทูนไปลักตีป้อมให้ได้อะ
ไม่ได้
ต้องให้เนียนๆอ่ะ
โอ้เหลือเหลือเหลือ
มันดูดเลือดตีป้อมได้ของไปทูนอ่ะ
เหลือสองพัน
เพราะไม่งั้นเราขึ้นไม่ได้เลยนะเนี่ยขึ้นยากมากนะ ต้องให้ไปทูนทำหน้าที่ใหญ่
พี่ออก
แล้ว
พี่ออกมุลาดีกว่าวะน่าจะเล่นง่ายกว่านี้ เปลี่ยนรองเท้าก่อนเอากันซีซีดีกว่า late game แล้ว
อืม
เอ้ยเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยมันมาครบเลยวะ เฮ้ยไหววะ โอ้ โดนอีกแล้วกูเฮ้ยเอ้ยโดนจับอีกแล้ว
อ๋อ
ก่อนเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยช็อตอย่างนี้อีกแล้ว
พี่พี่เข้าตัวหลังได้นะโอ๊ต
ไอพีเข้าเข้าเข้างั้นเข้าแวนแน่น่ะ
โอ้โหมันมีไข่เหรอวะ
อ่าแวนมีไข่นะแวนแวนมีเกิดด้วยต้องตัดคีปแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยแวนมีเกิด
โอ้โห
โอ
คนตีนเลย
้
ออกออกออกทั้งนั้นอ่ะ
โอ้โหไอ้ก่อนไม่น่าไปดักเลยเหี้ยเอ้ย
พีไปเลยพีไปเลยเดี๋ยวนี้อย่ายื้อไว้
โอ้โหนิดเดียวคีปคีปทำหน้าที่
ยิงยิง
โอ้โหเสียดายวะ เมื่อกี้แม่งออกเคียวเพื่อไปอันนี้เลยนะ
เจ๋งวะ ได้กลิ่นไหมเหมือนได้กลิ่นวะตอนนั้น
เฮ้ยยังยังยังได้อยู่ยังได้อยู่
ได้กลิ่นตุด
Your tower has been destroyed.
ๆโอ๊ตถอยถอยถอยในโอ๊ตโอ๊ต
ถอยถอยถอยเคลียร์คีพอเคลียร์คีพอเคลียร์คีพอ
โอ๊ตโอ๊ต สองสามเก่งเกินฮะ
An enemy has been defeated.
เอาแตก
เอ้ยสกัดสกัดตายสกัดตายสกัดตายเฮ้ยได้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 โอ้โหตายสามแล้วมีแต่ตัวนี้ด้วยมีแต่ตัว
โอ้โห
damage ด้วยจบเลยจบเลยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ได้ได้ได้
ไม่ใช่อ่ะ เรื่องของเรื่องไอ้ตอนแรกอ่ะ ไอ้ตอนพี่ไปไฟอ่ะคือนี่เจอล้วงไงฮะ
อ๋อเกมเกมเจอล้วงก่อนเหรอ
ไปทุนทำหน้าที่ไป เจอล้วงดิ
ไปเลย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 เล่นได้เล่นได้เล่นได้ไม่มีอะไรแล้วนาคอสไม่มีอะไรแล้ว
ไปทุนไปยันแท้งเลย
เนี่ยนานานาคอสมันอยู่ล่างกับพี่เนี่ย
ไปเลย ไปทุนดูดเลยดูดป้อมอย่างเดียวเลย
An ally has been
อะไรวะ
เออ
defeated.
ป้อมอย่างเดียวเลยเออแค่นั้น
โอ้ยตึง
มันมีตัวตัวไหนนะ
โอ
เปรี้ย
้เหนื่อยว่ะเฮียเอ้ยแบกเหนื่อยจัดเลยเฮ้ย
ตึงเปรี้ย เกมไม่น่าตึงก็ตึงเนาะพูดถึง
โอ้ท่านี้เป็นไบทูนนี่หลอยไปตีแล้วเนี่ยนี่ไปตีแต่นานเลยเนี่ย
โอ้โหเรื่องเราเก่งอยู่แล้วเรื่องโยนอะ
แต่แต่พี่เสียดายนะตอนที่พี่ไปแล้วไม่ได้ป้อมเนาะอีกนิดเดียวเองเคาะอีกทีเดียวเอง
เจอตึงก็ตึงจริงๆพอเจอเขาฆ่า
I will forge my own destiny.
หายแวบ
อืมวันเดอร์ของจริงเห
ไม่เจอ
วันเดียว
รอเกมนี้
นาคอส
น้องเกมแล้ว
ร่วง ไหนยัง
อ่ะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเนาะก็ส่วนจะเป็นคลิปสนุกๆอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมติดตามกับช่อง นายพี Channel ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันบ๊ายบายไปแล้วครับ
ตึงเปี๊ยะ